คุณพี่ต้องตั้ง จี พี เอส มาที่วัดสังฆจายเถรนะคะ แล้วพอถึง พอถึง อาจจะน่าจะต้องสังขยา เพราะว่าสภาพเมืองไทยอยู่ไม่ได้เลย อยาก แต่ว่าพอมา คนนะคะ
ก็คือจะมีตัวแบบปกติอะ แต่ประมาณไปสามนะน่าจะ
มันนอนมันนอน
เออผมก็ไม่เคยกินชามนี้เลยตก
เก่งอ่ะ
แต่พอโดนโควิดมาก็
ไม่มี
<laughs> โดนหมดเลย แต่ว่าปกติอะคือทางครอบครัวจะวิ่งขายตามงานอยู่แล้วค่ะ
ฮะ อืม
ก็คือจะมีงานประจำปีตามจังหวัดต่างๆคือคุณพ่อคุณแม่ก็จะไปขาย ถ้าหนูปิดเทอมว่างก็ก็คือไปช่วยด้วยค่ะ แต่พอมาช่วงหลังหนูก็ก็คือมารับงานแต่งหน้าก็ไม่ได้ไป แล้วก็มันก็มาจบประจวบเหมาะกับโควิดพอดีค่ะ
อ๋อ
ไหนครับเนี่ย
เออเพิ่งจบม หกค่ะ
อ๋อเพิ่งจบมหก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือหนูเป็นช่างแต่งหน้าด้วยแล้วก็เรียนหนังเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมอ่าแต่แต่ก่อนเนี้ยหนูเป็นช่างแต่งหน้าแบบไหนมีร้านเองหรือว่าไงคะ
ใช่ค่ะ เป็นช่างฟรีแลนซ์ค่ะ
ช่างฟรีแลนซ์ใครจ้างที่ไหน
ใช่ ใครจ้างก็ไปค่ะ
ได้ข่าวว่าไอ้ไปประกวดมาได้รับรางวัลอะไรมาบ้าง
เอ่อตอนนั้นไปประกวดก็คือได้รางวัลนางงามพยายามสวยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ที่ไหนเอ่ย
ที่บิ๊กซีสุพรรณค่ะ แต่ว่า สองปีแล้ว เพราะว่าหลังจากปีนั้นที่หนูได้รางวัลปุ๊บก็ก็โดนโควิดค่ะ ก็เลยไม่ได้ประกวดอีกค่ะ แต่ว่าถ้าชุดเป็นชุดประกวดนางงามจะมีแค่หนึ่งถึงสองตัว เพราะว่าการทำตัวหนึ่งมันก็แบบค่อนข้างลงทุนสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็แบบมันก็จะมีได้น้อย แล้วหนูตัวส่วนส่วนตัวหนูเองก็คือชอบประกวดแต่ว่าไม่ค่อยได้ขึ้นประกวดค่ะ
แล้วหนูนึกยังไงเอ่อมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่ชุดนี้มาขาย
ก็คือ อ่ะจริงๆก็คือแถวบ้านอะร้านก๋วยเตี๋ยวอะคือรอบด้านเลย แล้วคือถ้าเกิดว่าเราหนูก็มาคือมานอนคิดก่อนที่จะขายหนึ่งวันว่าถ้าเราอะทำแบบเราต้องทำให้มันไม่เหมือนใครเป็นจุดดึงดูดของลูกค้า ว่าจะทำไงให้เขาอะมากินก๋วยเตี๋ยวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าอาตื่นเช้ามาก็เลยแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็ถ่ายรูป
อืม
อย่างเงี้ยค่ะถ่ายรูปโปรโมทแล้วก็ บางทีก็จะแบบลูกค้าพอนั่งไลฟ์สดลูกค้าก็จะแบบว่า ถ้าเกิดไม่ใส่ชุดนี้มาก็จะไม่รับของอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบก็ต้องใส่ชุดที่แบบถ่ายรูปตอนเช้าวันนั้นน่ะออกไปส่งของให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ชุดนี้ไปส่งของลูกค้าด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพันบาท
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็มันก็ถั่วเฉลี่ยแล้วมันก็ยังโอเคกว่าแบบไม่มีรายได้เลยค่ะ
โควิดแบบเนี้ยเราอยากจะฝากอะไรบ้างไหมครับ
ก็ อยากจะให้ทุกคนสู้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่สู้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ เพราะว่าสถานการณ์มันก็ถ้าเราสู้ไปด้วยกันแล้วเราก็ช่วยกันรณรงค์นะคะ มันอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ เอ่อฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของหนูเองก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด หก นะคะ สามารถโทรมาสั่งได้ตลอดเลยค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มค่ะ